ตามกันต่อในเรื่องของภัยไซเบอร์นะครับที่กรณีมีพี่น้องประชาชนนะครับนับหมื่นรายที่ตกเป็นเหยื่อนะครับออกมาร้องเรียนว่าเงินในบัญชีตนเองเนี่ยถูกดูดหายไปอย่างปริศนานะครับและดูดค่อยๆทีละนิดครั้งละสามสิบบาทสี่สิบบาทแต่ดูดหลายๆครั้งเข้าเนี่ยนะครับเงินถูกหักออกไปโดยที่เราไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินและไม่ได้มีการแจ้งเตือนใดๆจากธนาคารเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ใหญ่ครับต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเข้าข่ายการ ถูกแฮ็กบัญชีหรือไม่หรือว่าการโจรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือไม่เนี่ยนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ก็ดีหรือว่าทางกระทรวง ดี เอส ก็ดีเนี่ยก็ออกมาแถลงเรื่องนี้ครับแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนเนี่ยให้เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการไปผูกเอ่อนำบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยไปผูกกับเอ่อแอป ซื้อของขายของออนไลน์นะครับแล้วก็เว็บไซต์ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับและอีกเคสล่าสุดครับผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าสัญชัยสรสิทธิ์เนี่ยหนึ่งในผู้เสียหายที่เงินหายไปจากบัญชีรัวๆหลายครั้งนะครับจนสูญเงินไปกว่า สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท มีการโทรไปแจ้งธนาคารให้อายัดบัตรเรียบร้อยแล้วครับสรุปรวมๆเนี่ยโดนไปทั้งหมดหกร้อยสามสิบเก้าครั้งด้วยกันนะครับธนาคารเนี่ยแจ้งครับว่าโดนกันเยอะแต่ของพี่สัญชัยเนี่ยโดนเยอะที่สุดเลยนะครับโดนไปหกร้อยกว่าครั้งเนี่ยนะครับเมื่อถามว่าทำไมเห็นธุรกรรมแปลกๆไม่รีบแจ้งลูกค้าธนาคารให้คำตอบว่าตรวจสอบไม่ทันครับเป็นช่องโหว่ของระบบ คำถามต่อมาคือแล้วลูกค้าต้องรับผิดชอบหรืออะไรยังไงนะครับทั้งที่ใช้แค่กดเงินตาม เอ ที เอ็ม เท่านั้นธนาคารก็บอกไม่ได้ว่าจะได้เงินคืนหรือไม่เพราะทำธุรกรรมมาจากต่างประเทศหากได้คืนยอดอาจจะไม่เท่าเดิมซึ่งก็ต้องดูอัตราแลกเปลี่ยนอีกทีนะครับทั้งนี้นายสัญชัยเนี่ยครับระบุว่าธนาคารนี้เนี่ยเป็นเงินบัญชีเงินเก็บ ยืนยันว่าไม่มีการไปผูกบัตรกับแอปซื้อสินค้าใดๆทั้งสิ้น โดยตนเองเนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่าเงินหายจากบัญชีก็ผ่านไปแล้วถึงหกวันครับตอนนี้เนี่ยได้แต่รอทางธนาคารตรวจสอบอย่างเดียวและไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้เงินคืนหรือไม่ด้วยนะครับขณะที่เรื่องนี้เนี่ยครับทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยครับก็ออกมาให้ข้อมูลครับแล้วก็แจ้งเตือนนะครับบอกว่าเป็นภัยที่เกิดมาบ่อยครั้งแล้วนะครับกรณีการโจรกรรมทางบัญชีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับโดยอาศัยช่องโหว่ไม่ว่าจะเป็นกรณีบัตรนะครับบัตรเลขหลังบัตรเครดิตเราบัตรเดบิตเรานะครับนำไปฉวยโอกาสในการที่จะดูดเงินเราออกจากบัญชีเรานะครับโดยการแฮ็กหรือว่าวิธีใดๆก็ตามนะครับ ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยเชื่อครับว่า เออคนร้ายเนี่ยไม่น่าจะก่อเหตุคนเดียวอีกทั้งยังมาจากกลุ่มที่ใช้วิธีในหลายรูปแบบนะครับซึ่งพฤติการเนี่ยก็ อาจจะมีลักษณะสาม สามข้อหลักๆสามลักษณะก็คือหนึ่งเป็นการผูกบัญชีบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือบัญชีธนาคารเข้ากับแอปต่างๆเช่นแอปพลิเคชันออนไลน์ และข้อมูลเนี่ยเกิดหลุดไปถึงแก๊งมิจฉาชีพนะครับข้อที่สองคือการส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงที่จะส่งลิงก์มาตาม เอส เอ็ม เอส เข้ามือถือผู้เสียหายและให้กรอกข้อมูลต่างๆเช่นปล่อยเงินกู้ไปรษณีย์ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อที่สามคือการใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยในชีวิตประจำวันเช่นการให้บัตรพนักงานไปชำระสินค้าและบริการในห้างหรือการเติมน้ำมันครับอาจจะถูกพนักงานเนี่ยเก็บข้อมูล เลขหน้าบัตร สิบหก หลัก และเลข ซี วี ซี หลังบัตร สาม ตัว ซึ่งคนร้ายเนี่ยอาจจะมีการรวบรวมข้อมูลและขายต่อในตลาดมืดได้นะครับ โดยข้อมูลชุดนี้เนี่ยทางพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงก็ได้มีการเปิดเผยครับลองไปฟังเสียงครับ
สำหรับทางธนาคารนะครับก็มีความมีความอันตรายอยู่ในตัวทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องกราบเตือนท่านว่าให้ทุกท่านดูนะครับนี่นะครับที่ผมบอกเนี่ยผมจะทำให้ดูตัวอย่างคือปิดแถบซะ นะครับด้านหน้าเนี่ยถึงจะรู้สิบหกตัวด้านหน้าไม่รู้สามตัวด้านหลัง เวลาท่านรูดบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็น ในห้าง ที่ สถานีบริการน้ำมันนะครับ ถ้าท่านปิดอย่างนี้ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ถ่ายไปก็ไม่มีประโยชน์ได้แค่บัตรข้างหน้าแต่สามตัวหลังไม่รู้นะครับเขาไม่สามารถจะไปซื้อของออนไลน์ได้ นะครับแต่ถ้าท่านสังเกตไหมครับท่านซื้อผมเองเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วผมซื้อบัตรเครื่องบินเนี่ยบัตรโดยสารเครื่องบินเนี่ยผ่าน นะครับผมก็จะบอกสิบหกตัวหน้าแล้วก็สามตัวหลังก็หักได้เลย และ เอส เอส จะขึ้นทันที นะครับว่าเราเนี่ยได้หักเงินไปในค่าอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้มันบริการเราอยู่แล้วเพราะนั้นผมนึกว่าพูดไปสักครู่นี้ก่อนก่อนหน้าทั้งหมดก็คือ ท่านมี เอส เอ็ม เอส ท่านต้องตรวจ ดี เอ็น เอส นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับการแก้ไขต่างๆนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ไม่ได้ record ไม่ได้ record record ถ้า
ได้แก้ไขเรื่อง
record ได้เลย ก็จะขึ้นมาขึ้น
ความพร้อมก่อนนะครับความพร้อมในการรับแจ้งความทุกท่าน สองเมื่อท่านมีความเดือดร้อนท่านต้องเอาเอกสารหลักฐานจาก ธนาคารนั้นๆนะครับมาแจ้งเพื่อให้เห็นว่าท่านนั้นเป็นผู้เสียหาย สามครับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นในเวลานี้ครับ ทุกอย่างถ้าเป็นความเดือดร้อนของภาคประชาชนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านเน้นย้ำนะครับเราจะบริการทุกท่าน อย่างวันนี้เหตุอาจจะเกิดที่เชียงใหม่แต่ท่านเดินทางไปสุราษฎร์ นะครับท่านไปแจ้งที่สุราษฎร์ได้เลยครับ ไม่ต้องเดินทางย้อนกลับมาที่เชียงใหม่ครับ นะครับท่านแจ้งได้เลยนะครับนี่เป็นคำสั่งที่ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันผมคงสรุป ข้อสั่งการคร่าวๆให้ท่านฟังนะครับและเรามีการเดินไปแล้วนะครับในเรื่องของการป้องกันต่างๆในเบื้องต้นนี่นะครับ รูปแบบการกระทำความผิดนั้นก็ยังวนอยู่ในลูปเดิมๆนะครับก็คือการนำเอาบัตรไปใช้ นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าสแกมเมอร์นะครับพวกเอาบัตรเครดิตที่เป็นแบบแถบแม่เหล็ก นะครับปัจจุบันนี้ทำไม่ได้แล้วก็ เกิดจากการความสะดวกสบายของการบริการเนี่ยแหละครับมันถึงเป็นต้นเหตุของการถูก นำข้อมูลไปใช้ไม่ไม่เรียกว่าแอปนะครับจริงๆแล้วมันเป็นแมนนวลมากแล้วก็เป็นการอาจจะเป็นการขายข้อมูลด้วยซ้ำ
นี่นะครับทางพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการระมัดระวังโดยการใช้บัตรนะครับผูกกับแอปต่างๆให้แนะนำให้ปิดเลขสามตัวหลังไว้ครับเพื่อป้องกันการเอ่อมิจฉาชีพเนี่ยนำเลขบัตรเราไปทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายหรือว่าไป อาศัยช่องโหว่ตรงจุดๆนี้นะครับเนี่ยครับมีการแถลงความคืบหน้าเมื่อวานนะครับโดยพบว่ามีผู้เสียหายประมาณ สี่หมื่น คนครับยอดสูงสุดเนี่ย สองแสน บาทมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านครับซึ่งเป็นการไม่ได้เป็นการหลุดเงินจากบัญชีครั้งละมากๆในคราวเดียวแต่เป็นการตอดเล็กตอดน้อยจนกว่าผู้เสียหายเนี่ยจะรู้ตัวก็สูญเงินไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบไซเบอร์ออนไลน์นะครับเราจะต้องปรับตัวให้ทันระมัดระวังให้มากขึ้นโดยเฉพาะในการใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยหรือว่าหากใครพบความผิดปกติเนี่ยให้รีบแจ้งธนาคารครับแล้วก็อายัดบัญชีทันทีนะครับป้องกันเงินเราจะสูญหายเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คำตอบครับว่าธนาคารเนี่ยจะได้เงินคืนหรือเปล่านะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ